ครับ สวัสดีครับ พบกับ itoolmart.com อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูตัว Puma Rotary 50 ลิตร หรือ XM 2550 นะครับ ตัวเนี้ยขนาดถังเบ้อเริ่มเลย 50 ลิตร ครับผม ตอนที่มาแรกๆเลยครับ ของใหม่เนี่ย เขาจะมีไอตัวจุกปิด น้ำมันกันรั่วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ก่อนที่จะใช้งานต้องทำการเปลี่ยนไอตัวนี้ก่อน ไอจุกสีส้มเนี่ย ต้องเปลี่ยนก่อน ซึ่งเขาจะแถมตัวนี้มาให้ด้วย เขาเรียกว่าจมูกอากาศหายใจนะฮะ สั่นมาก็รู้สึกว่าจะมีเสียงสั่นด้วย ให้เปลี่ยน จุกสีส้มออก แล้วก็ใส่ตัวหลอดยาวๆเนี้ยเข้าไป ตัวนี้ผมใส่กรองอากาศเรียบร้อยนะครับ กรองอากาศอย่าลืมใส่ด้วยทุกครั้ง ช่วงตรงนี้ครับจะไอตัวเนี้ยสวิตช์จะเป็นลักษณะคันโยก เห็นไหมครับ เป็นคันโยก แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีวาล์วสำหรับ หรี่ แรงดันลม control แรงดันลมให้ได้ที่ตามที่ต้องการ คือตรงเนี้ย จะมีเกจให้2ตัว เห็นไหมฮะ กล้องมาทางนี้หน่อย มีเกจตัวเนี้ยจะควบคุมเกจตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแรงดันลมใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์คันโยก ส่วนตรงนี้จะเป็นโปโลเอาไว้เด่นลมนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู มันจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการปั๊มลมเข้ามาเก็บในถัง ตัวเนี้ยขนาด50ลิตรก็จริง แต่สังเกตหัวครับหัวมันจะเท่ากับไอ้ตัวเล็ก25ลิตรเลย คือเปลี่ยนแค่ขนาดถังนะครับกับ XM 2525ส่วน รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ ล้อขนาดน้ำหนักครับน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ เขาเขียนไว้ที่ ประมาณ ตัวนี้ขออภัยนะครับตัวนี้น้ำหนักเขาไม่ได้เขียนไว้ ครับ Make in ไต้หวันนะครับ ไอปั๊มลมโรตารี่ประเภทเนี่ย มันจะมีจุดอ่อนในการใช้งานต่อเนื่อง ก็คือไม่ควรใช้เกิน2ชั่วโมงถ้า2ชั่วโมงเนี่ยเครื่องมันจะร้อนมากแต่ข้อดีมันก็มีเหมือนกันก็คือมันจะปั๊มลมได้เร็ว พอสมควรนะครับเหมาะกับการ ผมแนะนำให้ใช้กับพวกงานก่อสร้างพ่นสี พ่นสียิงแม็กลม ถอดล้อก็ยังได้ครับผม ตัวนี้มันสามารถพกพาได้ง่ายครับก็เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่ง ในตลาดที่ นิยมใช้กันโอเควันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับผม ครั้งหน้าพบกันใหม่iTOOLMART สวัสดีครับ